ไปเห็นไหมที่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ yasothara จ้า yasothara สิริภาประภากรวันนี้พาทุกท่านมานมัสการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็พระอธิธาตุของพระมหาสาวกคือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ณสนามหลวงมีผู้คนเข้ามานมัสการกราบไหว้บูชามากมายเหลือเกินค่ะเห็นแล้วขนลุก
อันนี้คือเขาตรงนี้ใช่ไหม
มากนะคะดูศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ดูศักดิ์สิทธิ์มาก ดูดีมากเลยค่ะ นั่นก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและพระราชินีได้ขึ้นไป บูชานะคะ แล้วก็พระองค์หญิงก็ขึ้นไปบูชานะคะ ถือว่าประเทศไทยของเราโชคดีนะคะ ได้นมัสการบูชาพระองค์แล้วก็เปรียบประดุจดังว่าได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็พระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา ถือว่าหาไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะแต่ก่อนนั้นเคย
งั้นฉันต้องมาอยู่ข้าง
อยู่แต่ในประเทศอินเดียนะคะ แต่ตอนนี้ท่านมาประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุการสาธุสาธุสาธุด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ
ขวามือของโลก ขวามือของโลกอันนี้บอก